อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 1 พงศาวดารบทที่ 7-9 ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 22-44 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม 2022 ทาง YouTube Channel JR Christian Thai ครับ1 พงศาวดารบทที่ 7 เชื้อสายของอิสซาคา บุตรของอิสซาคาคือโทลาปูอา ยาชุบ และชิมโลน รวม4คนด้วยกัน บุตรของโทลาคืออุสซี เลฟายา เยริเอล ยาไม ยิบซัม และเชมูเอล ซึ่งเป็นบรรดาหัวหน้าของตระกูลบิดาเขาคือของโทลา และเป็นนักรบกล้าหาญในสมัยของพวกเขา และจำนวนของคนเหล่านี้ในสมัยของดาวิดคือ 22,600 คน บุตรของอุสซีคืออิสลาฮิยา และบุตรของอิสลาฮิยาคือมีคาเอล โอบดี โยเอล และอิชิอา ทั้ง5คนเป็นผู้นำและพร้อมกับคนเหล่านี้ตามลำดับของพงศ์พันธุ์ตระกูลบิดาเขามีทหาร 36,000 คน พร้อมสำหรับสงครามเพราะพวกเขามีภรรยาและบุตรมาก ญาติพี่น้องของพวกเขาเป็นคนในตระกูลทั้งหมดของอิสซาคาเป็นนักรบกล้าหาญจำนวน 87,000 คนตามทะเบียนลำดับพงศ์ เชื้อสายของเบนจามิน บุตรเบนจามินมี3คนคือเบลา เบเคอร์ และเยดียาเอล บุตรของเบลามี5คนคือเอสโบน อุสซี อุชิเอล เยโรโมต และอิรี เป็นผู้นำของตระกูลบิดาเขาเป็นนักรบกล้าหาญจำนวน 22,034 คน ตามทะเบียนลำดับพงศ์บุตรของเบเคอร์ คือเสมิรา โยอาด เอเลเอเซอร์ เอริโอไน อัมรี เยเรโมต อาบิยา อานาโทต และอาเรเมต ทั้งหมดนี้เป็นบุตรของเบเคอร์ พวกเขาถูกบันทึกในทะเบียนลำดับพงศ์เป็นผู้นำตระกูลบิดาของเขา เป็นนักรบกล้าหาญจำนวน 22,000 คน บุตรของเยดียาเอลคือบิลฮาน และบุตรของบิลฮานคือเยอุส เบนจามิน เอฮุด เคนาอานา เซธาน ทาชิต และอาชาฮา ทั้งหมดนี้เป็นบุตรของเยดียาเอล เป็นบุตรผู้นำตระกูลของเขา เป็นนักรบกล้าหาญจำนวน 17,200 คน พร้อมที่จะออกรบในสงคราม ชุปปิม และหุปปิม เป็นบุตรอิระ หุชิม เป็นบุตรอาเฮเออร์ เชื้อสายของนัฟทาลี บุตรของนัฟทาลีคือยาซีเอล คุนีเยเซอร์ และชัมลูม เป็นบุตรของนางบินฮา เชื้อสายของมนัสเส บุตรของมนัสเสคืออัสรีเอล ผู้เป็นบุตรของภรรยาน้อยชาวซีเรีย และนางเป็นมารดาของมาคีบิดาของกิเลอาด มาคีก็หาภรรยาให้หุปปิม และชุปปิม พี่สาวของเขาชื่อมาคา และคนที่สองชื่อเสโลเฟหัด และเสโลเฟหัดมีบุตรหญิงหลายคนและ มาอาคาภรรยาของมาคีมีบุตรชายคนหนึ่งนางตั้งชื่อเขาว่าเปเรสและน้องชายของเขาชื่อเชเลสและพวกบุตรของเขาชื่ออุรามและราเคม บุตรของอุรามคือเบดานคนเหล่านี้เป็นบุตรของกิเลอาดผู้เป็นบุตรมาคีผู้เป็นบุตรมนัสเสและฮัมโมเรเคสน้องสาวของเขาเป็นมารดาของอิชโคตอาบีเอเซอร์และมาราบุตรของชิเมดาคืออาฮิยันเชเคมฮิสลีและอานียัม เชื้อสายของเอฟราอิมบุตรของเอฟราอิมคือชูเทลาบุตรของชูเทลาคือเบเลสบุตรของเบเลสคือ ทาหัดบุตรของทาหัดคือเอเรอาดาบุตรของเอเรอาดาคือทาหัดบุตรของทาหัดคือสาบาทบุตรของสาบาทคือชูเทลาและเอเซอร์กับเอเรอัดทั้งสองถูกชาวกัตที่เกิดในแผ่นดินดินแดนนั้นทอดทิ้งพวกเขาทั้งสองลงไปปล้นฝูงปศุสัตว์ของพวกเขาและเอฟราอิมบิดาของพวกเขาก็โศกเศร้าหลายวันและพวกพี่ของเขาก็มาปลอบโยนเขาและเอฟราอิมก็เข้าไปหาภรรยาและนางก็ตั้งครรภ์เป็นบุตรชายคนหนึ่งและเขาตั้งชื่อว่าเบราอาเพราะว่ามีสิ่งร้ายเกิดขึ้นในครอบครัวเขาบุตรหญิงของเขาชื่อเชเอรา ผู้ซึ่งสร้างเบสเฮโรนล่างและบนและเมืองอุสเซนเชลาเอฟราอิมมีบุตรชื่อเลฟาบุตรเลฟาคือเลเชฟบุตรเลเชฟคือเทลาบุตรเทลาคือทาฮาน บุตรทาฮานคือลาดานบุตรลาดานคือฮามิฮุดบุตรฮามิฮุดคือเอลีชามา บุตรเอลีชามาคือนูนบุตรนูนคือโยชูวาที่ดินเมืองและที่อยู่ของพวกเขาคือเบสเอลกับบรรดาหมู่บ้านและนารันด้านตะวันออกและเกเซอร์ด้านตะวันตกกับบรรดาหมู่บ้านและเมืองเชเคมกับบรรดาหมู่บ้านและอัชชาคู่บรรดาหมู่บ้าน และตามพรมแดนของคนมนัสเสมีเมืองเบชชานกับบรรดาหมู่บ้าน ทานากับบรรดาหมู่บ้านเมกอิดโดกับบรรดาหมู่บ้านโดกับบรรดาหมู่บ้าน บุตรหลานของโยเซฟบุตรของอิสราเอลอาศัยอยู่ในที่เหล่านี้ เชื้อสายของอาเชอร์ บุตรของอาเชอร์คืออิมนา อิชวา อิชวี เบริอาและเสลาน้องสาวของเขาบุตรของเบริอาคือเฮเบอร์และมันคีเอลผู้เป็นบิดาของบิลซาวิด เฮเบอร์เป็นบิดาของยาเฟต โชเมอร์โฮทามและชูวาน้องสาวของพวกเขาบุตรของยาเฟตคือปาสักบิมฮานและอัชวาด เหล่านี้เป็นบุตรของยาเฟตบุตรของเชเมอร์คืออาหิโรกาเยหุบาและอารัมบุตรเอรามน้องชายของเขาคือ โฮฟา อิมนาเชเลสและอามันบุตรของโสฟาคือสุอา ฮานเรเฟอร์ชิวอามเบรียมราเบเชอร์โฮสชัมมาชิลซาอิสลานและเบโอราบุตรของเยเบอร์และ เยฟุนเนปิสปาและอาราบุตรของอุลลาคืออาลาฮันนิเอลและชิลิเซียทั้งหมดนี้เป็นบุตรของอาเชอร์เป็นผู้นำตระกูลของพวกเขาเป็นนักรบกล้าหาญที่ถูกคัดเลือกไว้เป็นผู้นำของเหล่าเจ้านายจำนวนคนที่พร้อมรบในสงครามตามที่บันทึกไว้ในทะเบียนลำดับพงคือ 26,000 คน 1 พงศาวดารบทที่ 8 เชื้อสายของเบนจามิน เบนจามินเป็นบิดาของเบราบุตรหัวปีของเขา อัชเบลคนที่สอง อาหารานคนที่สาม โนฮาคนที่สี่ ราฟาคนที่ห้า บุตรของเบราคืออัสดาเกลาฮาบิฮูดฮาบิชูวา นาอามานอาโฮอา เกราเชฟูซานและหุราม ต่อไปนี้เป็นบุตรของเอฮูด เขาทั้งหลายเป็นผู้นำของบรรดาตระกูลที่เป็นชาวเมืองเกบา และพวกเขาถูกจับไปเป็นเชลยยังเมืองมานาฮัต คือ นามาน อาหิยา และเกรา ผู้พาพวกเขาไปและเขาเป็นบิดาของอุสซา และอาอิฮูดและ ชาหะราอิมมีบุตรชายในดินแดนโมอับ ภายหลังจากที่เขาไล่ฮุชิมและบาราภรรยาทั้งสองของเขาไปแล้ว เขามีบุตรกับ โฮเดตภรรยาของเขาคือโยบับ สิเบีย เมชา มันคาม เยอุส ซาเคีย และมิรามา เหล่านี้เป็นบุตรของเขาเป็นผู้นำของตระกูลเขา เขามีบุตรกับหุชิม คืออาบิทูบและเอลปาอัล บุตรของเอลปาอัลคือเอเบอร์ มิชอาม และเชเมส ผู้สร้างเมืองโอโนและเมืองโลดพร้อมกับ หลายหมู่บ้าน และเบรีอาและเชมาเขาทั้งหลายเป็นเหล่าผู้นำบรรดาตระกูลที่เป็นชาวเมืองอายาโวที่ขับไล่ชาวเมืองกัตไปเสียนั้น และอาหิโย ชาชัก และเยวโมส เซบาดิยา อาราด เอเดอร์ มีคาเอล อิชปา และโยฮาเป็นบุตรของเบรีอา เสบาริยา เมชุลลาม อิสคี เฮเบอร์ อิสมาลา อิสลียา และโยบับเป็นบุตรของเอลปาอัล ยาคิม สิสี สับดี เอลีเยไน ซิลเลไท เอลีเอล อาดายา เบไรอา และซิมลาเป็นบุตรของชิเมอี อิชปาน เอเบอร์ เอลีเอล อับโดน สิครี ฮานาน ฮานาน อายมลา เอลาม อันโททียา อิสดายา และเปนูเอล เป็นบุตรของชาชัก ชัมเชไร เชหริยา อาทาริยา ยาอาเลชียา เอลียา และสีซีเป็นบุตรของเมโยฮัม คนเหล่านี้เป็นผู้นำตระกูลของพวกเขาตามลำดับพง ของพวกเขาเหล่านั้นนี้เป็นผู้นำที่อาศัยในเยรูซาเล็ม วงวานของซาอูล และในกิบิโอนก็มีบิดาของกิบิโอนอาศัยอยู่ในภรรยาของเขาชื่อมาอาคา บุตรของหัวปีของท่านชื่ออัฟโดน แล้วก็มีซู คีช บาล นาดับ เกโด อาหิโย เสเคอร์ และ มิโรธเป็นผู้เป็นบิดาของชิเมอา พวกเขาอยู่ใกล้กับญาติของเขาด้วยพวกเขาอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มกับญาติของเขา เนอร์เป็นบิดาของคีช คีชเป็นบิดาของซาอูล ซาอูลเป็นบิดาของโยนาธาน มันคีชูวา อาบีนาดับ และเอชบาอัล และ บุตรโยนาธานคือเมริบบาอัล และเมริบบาอัลเป็นบุตรของมีคา บุตรของมีคาคือพีโทน เมเลชาเลีย และอาหัด และอาหัดเป็นบิดาของเยโฮอัดดา และเยโฮอัดดาเป็นบิดาของอาเลเมส อัสมาเวส และซิมาลี ซิมาลีเป็นบิดาของโมซา โมซาเป็นบิดาของมิเนอา บุตรมิเนอาคือราฟา บุตรราฟาคือเอเลอาสา บุตรเอเลอาสาคืออาเซล อาเซลมีบุตร6คนและต่อไปนี้เป็นชื่อของพวกเขา อัสลีคัม โบเครู อิสมาเอล เชอาริยา โอบาดี และฮานัน ทั้งหมดนี้เป็นบุตรของอาเซล บุตรของเอเชกน้องชายของเขาคืออุราม บุตรหัวปีของเขาคือเยอุชคนที่สองและเอลิเฟเลชคนที่สาม บุตรชายของอุราม เป็นเหล่านักรบกล้าหาญเป็นพวกนักธนูมีบุตรหลานมากมายจำนวน150คน คนทั้งหมดนี้เป็นบุตรหลานของเบนจามิน1 พงศาวดารบทที่9ผู้กลับมาจากกรุงบาบิโลน ดังนั้นอิสราเอลทั้งปวงขึ้นทะเบียนลำดับพงและทะเบียนบ้านถูกบันทึกไว้ในหนังสือกษัตริย์แห่งอิสราเอล และยูดาห์ก็ถูกจับไปเป็นเชลยในบาบิโลน เพราะความไม่ซื่อสัตย์ของพวกเขา พวกแรกที่เข้ามาอาศัยในที่กรรมสิทธิ์ของเขา ในบรรดาเมืองของเขานั้นคือคนอิสราเอล พวกปุโรหิต พวกเลวี และพวกบ่าวไพร่ประจำพระวิหาร และในเยรูซาเล็มมีบุตรหลานบางคนของพวกยูดาห์ พวกเบนจามิน พวกเอฟราอิม และพวกมนัสเสอาศัยอยู่ คืออุทัยเป็นบุตรฮามิฮุด ผู้เป็นบุตรอมรี ผู้เป็นบุตรอิมรี ผู้เป็นบุตรบานีเชื้อสายของเปเรส ผู้เป็นบุตรยูดาห์ นอกจากนี้ชิโลคืออาสายาบุตรหัวปีและบุตรของเขาจากบุตรของเสราคือเยอูเอล กับบรรดาญาติของพวกเขาเป็น690คนจากบุตรของเบนยามิน คือซันลู ผู้เป็นบุตรเมชุลลาม ผู้เป็นบุตรโคดาวิยา ผู้เป็นบุตรฮัสเสนูอา อิฟเนยาบุตรเยโรฮัม เอลาบุตรอุซี ผู้เป็นบุตรมิครี และเมชุลลาม บุตร เสฟาทิยา ผู้เป็นบุตรเรอูเอล ผู้เป็นบุตรอิฟนิยา และบรรดาญาติของพวกเขาตามลำดับพงของเขาเป็น956คนทั้งหมดนี้เป็นผู้นำตระกูลตามตระกูลบิดาของพวกเขา จากผู้ปุโรหิตมีเย ดายา เยโฮยาริบ ยาคีน และอาซาริยาผู้เป็นบุตรฮิลคียา ผู้เป็นบุตรเมชุลลาม ผู้เป็นบุตรสาโดก ผู้เป็นบุตรเมราโยธ ผู้เป็นบุตรหาอิผู้ หัวหน้าผู้ดูแลพระวิหารของพระเจ้า และอาดายาเป็นผู้เป็นบุตรเยโรฮัม ผู้เป็นบุตรปัชเชอร์ ผู้เป็นบุตรมังคียาและมาคาไซ ผู้เป็นบุตรอาดีเอลผู้เป็นบุตร ยาเซลาผู้เป็นบุตรเมชุลลามผู้เป็นบุตรเมชินเลมิตผู้เป็นบุตรอิมเมอร์และบรรดาญาติของพวกเขาผู้เป็นนำของตระกูลบิดาของพวกเขารวมเป็น 1,760 คนเป็นคนมีความสามารถสำหรับงานปรนนิบัติในพระวิหารของพระเจ้า จากคนเลวีมีเชมยาผู้เป็นบุตรฮัสชูบ ผู้เป็นบุตรอัสลีคัมผู้เป็นบุตรฮาชาบิยาจากบุตรหลานของเมรารี กับบัก คาเฮเรสกาลานและมัทธานิยาผู้เป็นบุตรมีคาผู้เป็นบุตรสิครีผู้เป็นบุตรอาซาฟและโอบาดีผู้เป็นบุตรเชมยาผู้เป็นบุตรกาลานผู้เป็นบุตร เยดูทูนและ เบเรยาผู้เป็นบุตรอาสาผู้เป็นบุตรเอลคานา ผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านของชาวเนโทฟา บรรดาผู้เฝ้าประตูคือชัลลูม อัคคูบ ทาลโมนอาหิมานและบรรดาญาติของพวกเขาซัลลูมเป็นผู้นำ ประจำอยู่จนบัดนี้ที่ ประตูของพระราชาด้านตะวันออกคนเหล่านี้เป็นผู้เฝ้าประตูค่ายของบุตรหลานของเลวีชัลลูมเป็นบุตรเคโรผู้เป็นบุตรเอบิยาซาผู้เป็นบุตรโคราและบรรดาญาติในตระกูลบิดาของเขาคือคนโครา เป็นผู้ดูแลการงานปฏิบัติเป็นผู้เฝ้าธรณีประตูของเต็นท์ดังบรรพบุรุษของพวกเขาเป็นผู้ดูแลค่ายของพระยาเวห์ผู้เป็น ผู้ดูแลทางเข้าและในสมัยก่อนฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาผู้ เป็นผู้นำของพวกเขาและพระยาเวห์ทรงอยู่กับเขา เศคาริยาบุตรเมเชเลมิยาเป็นผู้เฝ้าทางประตูเต็นท์นัดพบผู้ถูกเลือกเป็นผู้เฝ้าประตูที่ธรณีทั้งหมดมี212คนพวกเขาได้รับการบันทึกไว้ในทะเบียนลำดับพงศ์ในหมู่บ้านของพวกเขาดาวิดและซามูเอลผู้ทำนายแต่งตั้งพวกเขาไว้ในตำแหน่งรับผิดชอบดังนั้นพวกเขาและบุตรหลานของพวกเขาจึงเป็นผู้ดูแลและปฏิบัติพระวิหารของพระยาเวห์เป็นผู้เฝ้าประตูของพระนิเวศคือเต็นท์ผู้เฝ้าประตูอยู่ทั้ง4ด้านคือด้านตะวันออกตะวันตกเหนือและใต้และบรรดาญาติของพวกเขาซึ่งอยู่ในหมู่บ้านของพวกเขาต้องเข้ามาทุกๆ7วันตามเวลากำหนดเพื่อจะอยู่กับคนเหล่านี้ เพราะว่านายประตูทั้ง4เป็นพวกเลวีมีตำแหน่งรับผิดชอบจึงเป็นผู้ดูแลห้องและคลังของพระวิหารของพระเจ้าและพวกเขาพักอาศัยอยู่รอบพระวิหารของพระเจ้าเพราะหน้าที่เฝ้า ตกอยู่กับเขาและพวกเขามีหน้าที่เปิดประตูทุกเช้าบางคนในพวกเขาเป็นคนดูแลเครื่องใช้ในการปฏิบัติเพราะว่าต้องนับเมื่อเบิกออกไปหรือส่งเข้ามาและบางคนในพวกเขาถูกแต่งตั้งให้ดูแลเครื่องใช้และเครื่องดูแลเครื่องใช้บริสุทธิ์ทั้งสิ้นแป้งอย่างดีเหล้าองุ่นน้ำมันกำยานและเครื่องเทศและบางคนซึ่งเป็นบุตรหลานของเขาปุโรหิตก็เตรียมเครื่องเทศผสม และมัทธีทิยาคนเลวีคนหนึ่งผู้เป็นบุตรหัวปีของชันลูมคนโครามีตำแหน่งรับผิดชอบและดูแลสิ่งที่ปิ้งในถาดและพวกพี่น้องของพวกเขาบางคนซึ่งเป็นคนโคฮัตเป็นผู้ดูแลขนมตั้งถวายมีหน้าที่จัดเตรียมทุกวันสะบาโต ต่อไปนี้เป็นเหล่านักร้องคือผู้นำตระกูลคนเลวีผู้อาศัยอยู่ในห้องในพระวิหารไม่ต้องทำการปฏิบัติอย่างอื่นเพราะพวกเขาอยู่เวรทั้งกลางวันและกลางคืนคนเหล่านี้เป็นผู้นำของตระกูลเลวีตามลำดับพงของพวกเขาเป็นบรรดาผู้นำคนเหล่านี้อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม วงวานของซาอูลในกิเบโอนนั้นเยอีเอลบิดาของกิเบโอนอาศัยอยู่และภรรยาของเขาชื่อมาอาคา และบุตรชายหัวปีของเขาชื่ออับโดนแล้วก็มีซูคีชอาบาลเนอร์นาดับเจโดอาฮิโยเสคาริยาและมิกโลตและมิกโลตเป็นบิดาของชิเมอัมพวกเขาอยู่ใกล้กับญาติของเขาด้วยพวกเขาอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็มกับญาติของเขา เนอร์เป็นบิดาของคีชคีชเป็นบิดาของซาอูซาอูเป็นบิดาของโยนาธานมันคีชูวาอามีนาดับและเอชบาอัล บุตรโยนาธานชื่อเมวิบบาลและเมวิบบาลเป็นบิดาของมีคาบุตรของมีคาคือปิโทนเมเรตทาเรียและอาหัด และอาหัดเป็นบิดาของเยราและเยราเป็นบิดาของอาเรเมตอัสมาเวชและซิมรีและซิมรีเป็นบิดาของโมซาโมซาเป็นบิดาของบิเนอาและบุตร บิเนอาคือเรฟายาบุตรเรฟายาคือเอเลอาสาบุตรเอเลอาสาคืออาเซลอาเซลมีบุตรชาย6คนและต่อไปนี้เป็นชื่อของพวกเขาคืออัสรีคัม โบเครูอิชมาเอล เชียริยาโอบาดีและฮานันเหล่านี้เป็นบุตรของอาเซล อ่านพระคัมภีร์1ปี1รอบยอห์นบทที่6ข้อที่22ถึง24ครับ พระเยซูคืออาหารแห่งชีวิต วันรุ่งขึ้นฝูงชนที่เหลืออยู่ฝั่งข้างโน้นเห็นว่าก่อนนั้นมีเรืออยู่ที่นั่นเพียงลำเดียวและเห็นว่าพระเยซูไม่ได้เสด็จลงเรือลำนั้นไปกับพวกสาวก พวกสาวกของพระองค์ไปกันตามลำพังเท่านั้น เวลานั้นมีเรือลำหนึ่งอื่นๆจากทิเบเรียสผ่านมาใกล้กับตำบลที่พวกเขากินขนมปังหลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณแล้ว ดังนั้นเมื่อฝูงชนเห็นว่าพระเยซูและพวกสาวกไม่ได้อยู่ที่นั่นพวกเขาจึงลงเรือไปตามหาพระเยซูที่เมืองคาเปอรานาอุม เมื่อพวกเขาพบพระองค์ที่ฝั่งทะเลสาบข้างโน้นแล้ว เขาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ท่านมาที่นี่เมื่อไหร่ พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าท่านตามหาเราไม่ใช่เพราะเห็นหมายสำคัญแต่เพราะได้กินขนมปังอิ่มอย่าทำงานเพื่อแสวงหาอาหารที่เสื่อมสูญได้แต่จงแสวงหาอาหารที่คงทนอยู่จนถึงชีวิตนิรันดร์ ซึ่งบุตรมนุษย์จะมอบให้กับพวกท่านเพราะพระเจ้าคือพระบิดาทรงรับรองท่านผู้นี้แล้ว พวกเขาจึงทูลพระองค์ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างจึงถึงจะทำงานของพระเจ้าได้ พระเยซูตรัสตอบกับเขาว่างานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา พวกเขาจึงทูลพระองค์ว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจะให้หมายสำคัญอะไรเพื่อที่เราจะเห็นและวางใจท่าน ท่านจะทำอะไร บรรพบุรุษของเราได้กินมานา ในถิ่นทุรกันดารตามที่มีคำเขียนไว้ท่านให้พวกเขากินอาหารจากสวรรค์ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าไม่ใช่โมเสสที่ให้อาหารจากสวรรค์นั้นแก่ท่าน แต่พระบิดาของเราเป็นผู้ประทานอาหารที่แท้ที่มาจากสวรรค์ให้กับพวกท่าน เพราะว่าอาหารของพระเจ้านั้นคือท่านที่ลงมาจากสวรรค์ และประทานชีวิตให้กับโลก พวกเขาจึงทูลพระองค์ ว่าท่านเจ้าข้าขอโปรดให้อาหารนั้นแก่เราตลอดไปเถิด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิต คนที่มาหาเราจะไม่หิว และคนที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย แต่เราก็ บอกพวกท่านแล้วว่าท่านเห็นเราแล้ว แต่ไม่วางใจสารพัดที่พระบิดาประทานแก่เราจะมาหาเรา และคนที่มาหาเรา เราจะไม่ขับไล่เลย เพราะว่าเราลงมาจากสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อทำตามความประสงค์ของเราเอง แต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามา และ พระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามานั้นก็คือให้เรารักษาทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราไม่ให้หายไปสักสิ่งเดียว แต่ทำให้เป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระบิดาของเราที่จะให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรและวางใจพระองค์ที่มีชีวิตนิรันดร์และเราเองจะให้คนนั้นเป็นคนขึ้นมาในวันสุดท้าย พวกยิวจึงซุบซิบกันเรื่องพระองค์ เพราะพระองค์ตรัสว่าเราเป็นอาหารซึ่งลงมาจากสวรรค์ พวกเขาพูดกันว่าคนนี้คือเยซูลูกของโยเซฟไม่ใช่หรือ พ่อแม่ของเขาเราก็รู้จักแล้ว เดี๋ยวนี้เขาพูดได้อย่างไรว่าเราลงมาจากสวรรค์ พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าอย่าซุบซิบกันเลย ไม่มีใครมาถึงเราได้นอกจากพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาจะทรงชักนำให้เขามาและเราจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย จบการอ่านบทพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ